สวัสดีค่ะ พิมพรสวรรค์จักรราศีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นั่งคุยยิปซีที่สถานีโหราศาสตร์ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงชะตาราศีด้วยไพ่ยิปซีสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์หรือผู้ที่เกิดวันที่ สิบหก สิงหาคมถึง สิบหก กันยายน จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณสิงห์ในเดือนสิงหาคม ถ้าคุณทราบลัคนาให้ดูควบคู่กับลัคนาไปเลยนะ จะได้แม่นยำมากๆยิ่งขึ้น ก่อนอื่น วันนี้พิมพ์ต้องอวยพรก่อน ต้องให้เขาจริงๆคุณสิงห์เนี่ยสำหรับเดือนสิงหาคมนะ ขอให้คุณสิงห์มีความสุข สมหวัง สมบูรณ์ สมปรารถนาสำเร็จทุกสิ่งอย่างอ๋อตลอดไปเลยนะจ๊ะที่รักสิงห์เนาะถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะคุณสับไพ่แล้วนะคุณสิงห์ตั้งจิตอธิษฐานเลยนะคะ เราจะได้มารู้กันว่าเดือนสิงหาคมเนี่ย คุณสิงห์เนี่ยจะเป็นอย่างไรตอนนี้ณเวลานี้เนี่ยนะช่วงต้นเดือนพิมพ์ต้องบอกก่อนว่า ดาวอาทิตย์ดาวประจำตัวของคุณสิงห์เนี่ยยังอยู่ในเรือนวินาศเออแต่ได้ตำแหน่งใหญ่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องคิดเยอะนะเพราะว่าดาวประจำตัวของตัวเราเนี่ยได้ตำแหน่งใหญ่อยู่ในเรือนวินาศเหมือนตัวเราเองในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยอาจจะมีการแก้ไขแก้ปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่างงั้นเรามาเริ่มกันเลยในเจ้าชะตาในเดือนสิงหาคมนะคะใช้มือซ้ายในการจับไพ่สองใบเลยจับไปพร้อมๆกันเลยค่ะสดๆเลยค่ะคุณนะคะมาเลยค่ะคุณสิงห์ เจ้าชะตานะคะเปิดมาคุณเป็นนี่เลยค่ะ เด็กถือไม้เท้าค่ะเด็กถือไม้เท้าเนี่ยนะเราต้องบอกอย่างนี้ว่าเจ้าชะตาสิงห์เนี่ยไพ่ใบตัวตนของคุณเนี่ยเป็นในลักษณะของการสร้างเออเด็กเนี่ยคือการสร้างเขาเรียกว่าเป็นอะไรที่จินตนาการนิมิตหรือเป็นในลักษณะของการวางแผนการเตรียมเขาเรียกว่าก่อนที่เราจะขึ้นเขาเรียกว่าผนังหรืออะไรก็แล้วแต่ในการก่อร่างสร้างบ้านเนี่ยนะเราจะต้องมีการทำรากฐานให้มันแข็งแรงแล้วก็มั่นคงปัจจุบันนี้ตัวสิงห์เองอาจจะมีในเรื่องของอะไรในเรื่องการแก้ไขแก้ปัญหาในเรื่องที่บ้านในเรื่องครอบครัวในเรื่องการงานหรือ adjust ใหม่ในเรื่องการเงินคุณอาจจะมีการวางแผนอะไรชนิดที่ต้องเป็นแผนระยะยาวด้วยนะคะอีกใบหนึ่งสิงห์ก็จะเป็นนี่เลยค่ะสี่ถ้วยค่ะบ่งบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะสิงห์เองเนี่ยมีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบเพียบเลยแล้วปัจจุบันเนี่ยก็มีเข้ามาอีกหนึ่งซึ่งอาจจะแปรเปลี่ยนได้ในลักษณะของเรื่องงานบางคนทำหนึ่งอาชีพเพิ่มเป็นสองอาชีพก็ยังรู้สึกว่าเอ้ยฉันมีความคิดอยากที่จะต่อยอดในเรื่องความสำเร็จออกไปให้เป็นอาชีพที่สามเกิดขึ้นสิงห์เองก็จะมีในเรื่องของอาชีพหลากหลายเข้ามาให้ตัวเองได้ทดลองให้ตัวเองทำไปพร้อมๆกับคนรอบข้างด้วยเพราะว่ามีการทำอะไรร่วมกับคนในครอบครัวมีการทำอะไรร่วมกับคู่ครองคนรักหรือบางคนที่เป็นสิงห์นะอาจจะมีการทำอะไรร่วมกับสหชา connection เพื่อนหรืออาจจะเป็นลักษณะของออนไลน์ network เลยคุณรอบเลยตอนนี้นะอันนี้คือตัวตนของสิงห์เลยนะคะ งั้นเรามาดูการงานของสิงห์โดยตรงเลยสำหรับเดือนสิงหาคมจะเป็นอย่างไรนะการงานโดยตรงของสิงห์อ่าสำหรับเดือนนี้ มาดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ใบแรกเลยค่ะออกมาเป็นอัศวินไม้เท้าคือต้องบอกว่าสิงห์ คุณรู้ไหมว่าการงานของคุณนะดาวเจ้าเรือนการงานของคุณตอนนี้เป็นราชาโชคอยู่ในเรือนวินาศสังเกตไหมว่าตอนนี้เหมือนสิงห์เองกับดาวการงานเนี่ยประกบติดกันเลยนะเนี่ยเราไพ่ก็ออกมาเป็นอัศวินไม้เท้าหมายถึงว่าตัวสิงห์เองจะมีการขับเคลื่อนในเรื่องงานอัศวินควบม้าด้วยโอ้แล้วก็มีความแบบน่าชิลมากเหมือนสิงห์มีความมั่นใจในเรื่องการทำงานการทำมาหารายได้การควบม้าของสิงห์เหมือนการทะเยนก้าวไปข้างหน้าเพราะฉะนั้นตอนนี้สิงห์เองจะมีความพยายามในเรื่องงานเหมือนสไตล์ที่ว่าไม่รู้ไปอัพวิตามินที่ไหนแหละแต่ตอนนี้สูบฉีดพลังภายในใจเลยว่าฉันต้องสู้ฉันต้องทำเหมือนตัวฉันเองมีพลังบางสิ่งบางอย่างที่ต้องบ่งบอกว่าการงานของฉันต้องไปข้างหน้าใครจะพูดอะไรจะอะไรยังไงฉันไม่สนฉันมั่นใจมากในเวลานี้เป็นแบบนี้เลยนะอีกใบหนึ่งเลยค่ะเป็นนี่เลยสี่เหรียญค่ะหยิบจับเห็นไหมมีการหยิบการจับการหนีบไว้แสดงว่าสิงห์เองมีงานที่หยิบจับอยู่หลายงานเลยตอนนี้ไพ่ก็พยายามจะเตือนว่าสิงห์ตอนนี้งานสิงห์เยอะมากเลยนะแล้วบางงานเนี่ยเป็นงานชนิดใหม่เลยเรียกได้เลยว่าไม่เคยทำบางคนมีการเริ่มอาชีพใหม่อย่างที่บอกใบตัวตนบางคนมีการได้รับภารกิจในเรื่องงานใหม่ๆบางคนรับราชการเนี่ยนะมีการโยกย้ายแผนงานตัวสิงห์เองก็ได้ไปทำอะไรในชนิดที่ว่าใหม่แกะกล่องเลยคุณเพราะฉะนั้นตอนนี้งานใหม่ที่เข้ามาสำหรับสิงห์นะถ้าใครเจอแบบนี้นะบอกเลยช่วยคอมเมนต์มาเลยนะว่าฉันเจอแบบนี้แหละฉันมีในลักษณะของงานใหม่ที่ไม่เคยทำเลยแล้วมันจะทำให้คุณรู้สึกเลยว่าไอ้งานใหม่ตรงนี้นะในช่วงปีหกเก้าปีเจ็ดสิบเนี่ยคุณเองจะมีความสำเร็จกับงานใหม่ที่คุณไม่คุ้นชินนี่แหละเพราะฉะนั้นไพ่ก็พยายามจะเตือนว่าตอนนี้สิงห์เองเนี่ยมีการวางแผนทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะงานที่เข้ามาถือว่าเป็นโอกาสบางงานเนี่ยเข้ามาจากวิกฤตเลยนะเช่นเป็นการแก้ไขแก้ปัญหาแล้วมันทำให้สิงห์เองมีอาชีพเพิ่มมากขึ้นอ่าวิกฤตในโอกาสอย่างที่พิมพ์พูดเมื่อเดือนก่อนๆว่าสิงห์เองเนี่ยเขามักจะมีวิกฤตที่เป็นโอกาสเพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นวิกฤตก็แล้วแต่เนี่ยคุณต้องมองให้มันเป็นโอกาสให้ได้เออแล้วหลายๆคนเนี่ยถามพิมพ์มาว่าอาจารย์เนี่ยพูดแต่แบบเขาเรียกว่าในแง่ดีๆอ่ะมีข้อเสียบ้างไหมสำหรับในการดูดวงเนี่ยเราต้องบอกว่าด้วยชีวิตของคนเราเนี่ยนะถ้าเรามีการโฟกัสเราต้องบอกว่าโฟกัสพลังงานดีๆก่อนถ้าเราโฟกัสพลังงานดีๆอ๋อสูบฉีดสิ่งดีๆเข้ามาเนี่ยวันนั้นเราดีทั้งวันเลยอารมณ์ดีดวงดีอ๋อเงินในกระเป๋าดีแน่นอนทุกอย่างมันจะอยู่ที่พลังงานที่คุณเสพเพราะฉะนั้นในด้านไม่ดีเนี่ยแค่ระวังไว้แต่ไม่ต้องไปโฟกัสเขาเรียกว่าเจาะเฉพาะว่าเอ้ยฉันไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนี้เอาไว้ในใจคุณไม่ต้องมาโฟกัสอยู่บนนี้บนนี้เนี่ยนะมงต้องลงมาเลยแสงประกายต้องลงมาใน แอล อี ดี ต้องสาดส่องมาเลยว่ามีพลังงานดีๆพร้อมสู้พร้อมลุยสู้ไหวหรือเปล่าไม่รู้แต่วันนี้ต้องสู้ไว้ก่อนเพราะฉะนั้นการงานของสิงห์พิมพ์ต้องบอกว่าพอออกมาสองใบนะนิยามคำเดียวเลยว่า การงานไปข้างหน้าเจริญก้าวหน้าพัฒนาต่อยอดเนี่ยคืองานเดือนนี้ของสิงห์นะงั้นเรามาดูการเงินของสิงห์เลยเดือนนี้เป็นยังไงโอ้ นะเมื่อกี้บอกแล้วนะดวงดีมากเลยช่วงเวลานี้นะอ๋อการเงินของสิงห์เปิดออกมาเลยโอ้โหพูดถึงเงินก็เงินมาจริงๆนะเอออัศวินเหรียญค่ะจับนิ่งๆแล้วจับนิ่มๆด้วยเออใช้คำว่านิ่มๆเลยนะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะมันเป็นเงินที่คุณควรจะได้อยู่แล้วอืมในลักษณะของการเงินตอนนี้ดาวเจ้าเรือนการเงินของสิงห์ทับตัวเองด้วยได้ตำแหน่งราชาโชคอยู่ในเวลานี้เพราะฉะนั้นในเดือนนี้เดือนสิงหาคมเดือนเกิดของสิงห์การเงินเนี่ยนิ่งๆมาเลยนิ่งนอนมาสำหรับเงินที่คุณควรจะได้สิ่งใดก็แล้วแต่ที่คุณรู้สึกว่าเอ้ยฉันเสียไปแล้วเงินฉันสูญหายไปแล้วหรือจ่ายผิดไปแล้วหรือมีการเขาเรียกว่าเงินอาจจะถูกดองด้วยใครต่อมีใครก็แล้วแต่เนี่ยนะเดือนนี้สามารถคาดหวังได้เออติดตามได้สามารถคุยได้เจรจาได้เพราะฉะนั้นเรื่องการเงินของสิงห์เดือนนี้ไพ่พยายามบ่งบอกว่าเฮ้ยเงินเนี่ยมานิ่งๆนะเพราะฉะนั้นสิ่งคุณต้องใจนิ่งไว้ก่อนในเรื่องการเงินการทองอย่าใจร้อนอย่าใจเร็วบางสิ่งบางอย่างอาจจะยังไม่ใช่เวลานี้ที่เราต้องคุยต้องเจรจาเดี๋ยวเงินมานี่คือโอกาสของสิ่งเลยสำหรับเรื่องการเงินนะคะอีกใบหนึ่งเลยค่ะมาเป็นนี่เลยแปดถ้วยอ๋อไพ่ก็บอกเลยว่าสิงห์เนี่ยการเงินของสิงห์ที่ได้มาเนี่ยนะสิงห์จะต้องมีการคิดก่อนวางแผนก่อนเพราะเดือนนี้เป็นเดือนที่เรียกได้ว่าการเงิน เลิศมากเพราะฉะนั้นถ้าเงินเข้าเยอะเนี่ยสิงห์วางแผนนิดนึงนะโอ้อย่าพึ่งชนิดที่ว่าจ่ายแบบรูดซับออกไปไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องวางแผนก่อนว่าอันนี้ควรจ่ายอันนี้ยังไม่ควรจ่ายหรืออะไรต่อมีอะไรในเรื่องรายจ่ายเนี่ยคุณจะต้องมีแผนในใจก่อนอย่าพึ่งเอาภาระใหม่เข้ามาไพ่ก็เตือนนะเนี่ยสิงห์ต้องวางแผนดีๆนะไอ้ที่เรามีอยู่เนี่ยโอ้เราต้องจ่ายก่อนนะไอ้ภาระใหม่เนี่ยอย่าพึ่งเพราะฉะนั้นอะไรบางสิ่งบางอย่างรอได้รอเบรกได้เบรกบางสิ่งบางอย่างต้องรอเวลาและรอจังหวะเพราะฉะนั้นใครที่เป็นสิงห์เนี่ยที่คิดเลยว่าเอ้ยฉันจะมีการลงทุนใหญ่อย่าได้อะไรเพิ่มใหม่ๆเนี่ยนะให้สิงห์รอจังหวะอีกนิดนึงประมาณช่วงตุลาพฤศจิกาเออตอนนั้นน่ะสิงห์เองจะมีในเรื่องของโอกาสหรือจะมีเขาเรียกว่ารีเช็คในเรื่องของสิ่งที่เราจะซื้อเนี่ยคุณเองอาจจะซื้อได้ในราคาที่ถูกกว่าช่วงเวลานี้สิงหากันยาเนี่ยขอให้โฮไว้ก่อนแล้วตุลาพฤศจิกาอันเนี้ยค่อยว่ากันอ๋อนะมาถึงเรื่องที่ฮันเนี่ยก็รอเหลือเกินความรักนะคะความรักของสิงห์ในเดือนนี้เป็นอย่างไรอ๋อนะใส่รัวๆเลยค่ะสำหรับคุณสิงห์เนี่ยก็รักกันเป็นพิเศษเลยนะอ๋อนะมาดูความรักสำหรับสิงห์เลยค่ะออกมาใบแรกเป็นนี่เลยนะ สามไม้เท้าค่ะโอ้ต้องบอกว่าสิงห์พอเลขสามออกมาเนี่ยฮันก็รู้สึกใจแบบแฟบๆหน่อยแล้วรู้สึกตกใจเล็กน้อยเลขสามออกมานะเพราะว่าในลักษณะของไพ่พยายามจะเตือนว่าสิงห์ คนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยนะคุณรู้ไว้เลยนะเดือนนี้เนี่ยนะดาวเสาร์กับดาวพระราหูเนี่ยนะเขาไปเป็นเกษตรนะแล้วเรียกได้ว่าครองบ้านร่วมกันอยู่ในเรือนคู่ครองเล็งมาที่ลัคนาสิงห์เนี่ยส่งเสริมมาเพิ่มในเรื่องคู่เนี่ยนะอำนวยโชคอำนวยชัยอ๋อเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยถ้าขึ้นเลขสามแบบนี้แสดงว่าถ้าคุณมีปากเสียงกับคู่อ๋อมีความคิดเห็นไม่ลงรอยกันหรืออะไรก็แล้วแต่ที่รู้สึกว่ามันหงุดหงิดเหลือเกินมันง้าวกันเหลือเกินเนี่ยนะพยายามใจเย็นไว้คุยกันให้เข้าใจเคลียร์กันให้เข้าใจถกกันด้วยเหตุผลดีกว่าอย่าใช้อารมณ์นะเพราะถ้ามีปากเสียงกับคู่เนี่ยดูสิเห็นไหมมันจะดูโดดเดี่ยวนะจะทำอะไรก็แล้วแต่ตอนนี้พยายามสามัคคีกันเข้าไว้จับมือกันเข้าไว้ให้กำลังใจกันเข้าไว้แล้วกำลังเงินกำลังงานเนี่ยจะตามมาแน่นอนนี่ไพ่เตือนเลยนะแล้วอีกใบหนึ่งเลยค่ะคุณออกมาเป็น Devil เห็นไหมโอ้นะประกบมันที่สองใบเนี่ยโอ้สามไม้เท้ากับ Devil ผมบอกว่าถ้าคนที่มีคู่อยู่เนี่ยเขาเรียกว่ามีปัญหาปากเสียงกับคู่หรือมีอะไรต่อมีอะไรที่รู้สึกว่ามันขุ่นเคืองหมองใจกันเนี่ยเห็นไหมสายสัมพันธ์ในเรื่องของ Devil อ่ะมันจะเป็นในลักษณะของอะไรรู้ไหมการตัดที่ไม่ขาดเพราะฉะนั้นโกรธกันยังไงเนี่ยเออโมโหกันยังไงเนี่ยก็ยังต้องนั่งกินข้าวอยู่โต๊ะเดียวกันเพราะฉะนั้นถ้านั่งกินข้าวอยู่โต๊ะเดียวกันเนี่ยโกรธกันหรือเขาเรียกว่าหมั่นไส้กันเนี่ยไม่อร่อยนะจ๊ะเออตอนนี้พยายามรักกันสามัคคีกันเข้าไว้หนักนิดเบาหน่อยให้อภัยกันบางสิ่งบางอย่างอาจจะร้อนมาทั้งคู่เหนื่อยมาทั้งคู่หรืออาจจะมีความคิดฉันก็อยากช่วยเธอเธอก็อยากช่วยฉันอารมณ์แบบหวังดีทั้งคู่แต่พอมาจูนกันปุ๊บปรากฏว่ามันอาจจะมีไฟสุมก็ได้เออหรือไฟแบบลุกโชนกลางโต๊ะอาหารเลยก็ได้เพราะฉะนั้นตอนนี้เบาได้เบาในเรื่องอารมณ์ของคนมีคู่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไพ่บอกว่าทะเลาะกันยังไงเนี่ยคุณน่ะแยกกันไม่ได้หรอกยังไงคุณก็รักกันเออยังไงคุณก็ love กันอยู่ดีเพราะฉะนั้นดีกันเอาไว้นะจ๊ะมันเสียเวลาสำหรับคนโกรธกันนะแต่สำหรับคนโสดไพ่ต้องบอกว่าคนเก่าเออคนเก่ามีเกณฑ์ว่าจะรีไว้หรือจะ return หรือเปล่าเนี่ยมันอยู่ที่คุณนะแต่คนใหม่ก็มีเข้ามาเหมือนกันเพราะว่า Devil กับสามไม้เท้ามาว่าคนใหม่ก็มีเข้ามาคนเก่าก็กำลังจะกลับมาสิงห์ก็รู้สึกว่าช่วงนี้คนโสดสำหรับสิงห์เนี่ยมีเสน่ห์มากๆเลยเพราะฉะนั้นคุณต้องเลือกดีๆคิดดีๆคิดก่อนตัดสินใจอ่านะคะหรือคนใหม่ที่เข้ามาเช็คเรทนิดนึงว่าเขาเองมีใครหรือเปล่าพอเลขสามออกมาน่ากลัวตกใจเออเขาสนิทกันหรือยังหรือเขาอะไรกันหรือยังแล้วอยู่ๆมาคุยกับฉันเนี่ยฉันผิดอะไรหรือเปล่าอ่านะพอพระฤหัสบดีเนี่ยนะได้ตำแหน่งที่เรียกได้ว่าช่วยเหลือในอยู่ในเรือนอะไรลาภะเพราะฉะนั้นลาภะคือคันรองชีวิตตอนนี้อุปสรรคทั้งหลายเนี่ยพระฤหัสคอยช่วยอยู่ถ้าสิงห์เองเนี่ยมีการทำผิดในเรื่องของศีลธรรมเนี่ยพระรหัสอาจจะลงโทษและไม่ช่วยคุณได้เพราะฉะนั้นคนโสดดูดีๆนะช่วงนี้ก็รู้สึกว่าเสน่ห์แรง popular เหลือเกินสำหรับความรักสำหรับสิงห์เนาะงั้นเรามาดูเลยค่ะว่าบทสรุปสำหรับเดือนสิงหาคมสิงห์จะเป็นอย่างไรตั้งแต่ดูมาเนี่ยรู้สึกเลยนะว่า สิงห์ดวงดีนะอ๋อสิงห์ดวงดีนะดีมากๆเลยด้วยนะ บทสรุปออกมาเป็นนี่เลยค่ะราชาดาบอ๋อไพ่ก็บอกเลยนี่ราชาดาบนะออกมาแบบนี้แสดงว่าตัวสิงห์เองอ่ะมีดีในเรื่องที่เกี่ยวกับการพัฒนาการต่อยอดการทำอะไรที่วิ่งไปแล้วเดินไปข้างหน้าเพราะคำว่าราชาคือความยิ่งใหญ่อ๋อยิ่งใหญ่ด้วยมีความสำเร็จด้วยขึ้นแท่นด้วยแต่มีดาบนั้นหมายถึงว่าอะไรบางสิ่งบางอย่างที่สิงห์รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่นะอะไรก็แล้วแต่ที่คุณรู้สึกว่าทำแล้วมันไม่เติบโตอะไรที่คุณทำอยู่ในเวลานี้รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่มีความสุขอ่ะมันเหมือนยิ่งทำแล้วยิ่งรู้สึกว่ามันเป็นภาระอ่ายิ่งทำแล้วมันรู้สึกว่ามันจมอยู่หรือมันอะไรอยู่รู้สึกว่าอยากจะวิ่งหนีไปวันละหลายหลายรอบหรือร้อยร้อยรอบเลยก็ว่าได้เนี่ยนะคุณต้องคิดและไพ่ก็เตือนว่าราชาเตือนว่าคุณต้องตัดนะตัดเพื่อที่จะไปต่อบางคนมีการแยกย้ายแยกย้ายเพื่อที่จะไปเติบโตอ่าอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ไม่ใช่ความบังเอิญอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นขอให้คุณยอมรับอย่างเดียวแต่เราไม่ยอมแพ้สิงห์เพราะเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการสู้จริงๆค่ะอีกใบหนึ่งค่ะคุณมาเป็นนี่เลยอัศวินถ้วยเห็นไหมโอ้อัศวินถ้วยเนี่ยนะเขาขี่ม้าขาวดูสิเห็นไหมหล่อหล่อมีเสน่ห์ตอนนี้เนี่ยนะการติดต่อของคุณเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นช่วงจังหวะของการได้เปรียบในเรื่องการเจรจาติดต่อแต่ไพ่ก็เตือนอีกติดต่อด้วยเสน่ห์นะด้วยรอยยิ้มด้วยอารมณ์ที่สดใสอย่าขุ่นมัวเข้าไปการพูดการเจรจาในเวลานี้สิ่งได้เปรียบหมดทุกอย่างเลยขอให้มีเหตุผลหลักการแล้วที่สำคัญนะอย่าเคร่งขรึมเกินไปนะพยายามแบบอารมณ์ดีเข้าไว้พูดอะไรที่รู้สึกว่ามันดีต่อคนฟังด้วยพูดให้เขารู้สึกว่ามันละลื่นหูอ่าพูดให้เขารู้สึกว่าน่าสนใจสำหรับตัวเราด้วยเพราะฉะนั้นเดือนนี้ถือว่าเป็นหนึ่งเดือนที่สิงห์เองสามารถที่จะออกอาวุธแล้วสามารถที่จะใช้ทุกสิ่งทุกอย่างในช่วงเวลานี้ที่เราคิดแล้วก็ลงมือทำได้เต็มที่นะพิมพ์เชียร์มากเลยติดแค่เรื่องความรักนี่แหละว่าอย่ามีปากเสียงกับคนรักถ้ามีปากเสียงกับคนรักเนี่ยรู้สึกว่ากินข้าวไม่อร่อยด้วยช่วงนี้อาจจะมีในเรื่องสุขภาพเตือนนิดนึงอันนี้นอกเรื่องเลยก็คือสิงห์เองเนี่ยนะจะมีในเรื่องสุขภาพที่พิมพ์ต้องบอกว่าอาจจะยาวไปอีกสักระยะหนึ่งเพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้ใครที่อาจจะโอ้ยทำไมช่วงนี้ฉันรู้สึกขาอ่อนเข่าอ่อนเหลือเกินเดินไปก็ชนนู่นชนนี่หกล้มหรือบางคนมีในเรื่องของสุขภาพบางทีมีภูมิแพ้บางทีมีนู่นมีนี่มีนั่นที่เกี่ยวกับตัวเองเพราะฉะนั้นตอนนี้ดูแลสุขภาพอะไรที่เหมาะกับเราก็สรรหามาเขาเรียกว่ากินหรือออกกำลังกายหรือทำอะไรที่รู้สึกว่าสามารถทำให้ตัวเรามีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้นได้เพื่อต่อสู้ในเรื่องงานและอาชีพใหม่ที่สิงห์เองจะต้องได้รับแน่นอนสำหรับปีนี้นะคะอ่าและสำหรับวันนี้ฝากคลิปดีๆนี้ไว้ด้วยกดไลค์ให้เราหน่อยนะสิงห์นะติดตามกันไปแบบนี้ตลอดไปเลยนะจ๊ะที่รักสวัสดีค่ะ